ผมมีลูก2คนครับ ก็วางแผนอนาคตไว้ให้เขาอยากให้เขามีการเรียนการศึกษาที่ดีที่สุด หน้าที่ของเราคือส่งเสริมเขากับเตรียมเงินเก็บไว้ให้เขา จริงๆงานผมเนี่ยต้องเดินทางบ่อย มันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอะไรขึ้นมาอุบัติเหตุก็ไม่อยากเอาเงินเก็บเอาไว้ให้ลูกเรียนเนี่ยออกมาใช้ ได้ยินโฆษณาของกรุงเทพประกันชีวิต มีแผนออมเงินเพื่อการศึกษาของลูก แบบมีหลักประกันคุ้มครอง เราก็คิดในใจว่าเออ นี่แหละ น่าจะเหมาะกับเรา เพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุเจ็บหนัก หรือทุพพลภาพ อย่างน้อยเขายังมีเงินชดเชยให้เราต่างหาก แล้วถ้าเกิดเป็นหนักมากถึงขนาดทำงานไม่ได้ ก็ยังช่วยจ่ายเบี้ยแทนให้ ผมว่าคุ้มจริงๆครับ ได้ทั้งเงินออมด้วย ได้ทั้งความคุ้มครองด้วย ผมมั่นใจว่าอนาคตของลูกผมเนี่ยมีเงินเรียนแน่นอน
แผน BLA พร้อมชัวร์เพื่อการศึกษา กรุงเทพประกันชีวิต